วันนี้ Art of parich จะพามาที่ยิหวาอมูเลตที่นี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นแกลเลอรี่จิวเวลรี่หรือว่าโชว์รูมหรืออะไรดี แต่ว่าเป็นงานที่สวยวิจิตรงานตามาถึงก็เจอศิวลึงอันเบ้อเร่อเทออันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากนะขอบอก มองจากภายนอกก็ดูหรูหราอลังการแล้วเข้าไปดูภายในโอ้โหตื่นตาตะลึงจึ้งไป10 เท่า100 เท่า งานคือคมละเอียดยิบทำสีแนวพาสเทลมุ้งมิ้งน่ารักก็มี ผลงานที่นี่ทุกชิ้นมาจากโรงหล่อระลึก มีงานต่างชาติเข้ามามากมาย ทั้งงานเล็กงานใหญ่แล้วงานจิ๋วสุดเป็น charm หรือว่าเป็นเครื่องประดับจิวเวลรี่ชิ้นเล็กๆ โอ้โห งาน art toy ก็มี แนวร่วมสมัยก็เยอะ จุดประสงค์หลักที่เรามาวันนี้คือเรามารับงานเพื่อเอาไป paint อันนี้คือสำริดนะจ๊ะสำริด เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกกลับถึงบ้านก็ลงมือ paint ทันทีไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยทีเดียว การลงสีเราไม่ได้ใช้ airbrush แต่เราเป็นเทคนิค dry brush พูดไปเดี๋ยวก็หาว่าโม้จกตาไปดูงานทำจริงกันเลยละกัน เห็นไหมว่าพู่กันปัดปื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 ดนี่คือแปรงชัดๆเลยเนี่ย การลงสี dry brush เป็นการใช้สีแบบเทคนิคพิเศษไม่ได้ใช้แค่สีฝุ่นหรือสีผง แต่เราจะต้องมีน้ำยาลงบางอย่างที่เราเป็นความลับซ่อนไว้ ใครอยากรู้ก็ต้องมาลงเรียนกับ Art of parich <laughs> ขายของ ตามซอกตามหลืบตามมุมเราก็ต้องมานั่ง paint ทีละนิดทีละจึกทีละจักดูซิว่ามันยากลำบากขนาดไหนกว่าจะได้งานแต่ละชิ้นย่นระยะเวลาไปดูงานเสร็จสมบูรณ์กันเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการช้าเกินไป งาน Artist Proof Artist Paint มีแค่จำนวนจำกัด 9 ชิ้น กดติดตามช่อง Art of parich ไว้ไม่พลาดข่าวสารด้านงานศิลปะ